สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ เราจะมาเล่นเกม Amnesia The Dark Descent มันเป็นเกมสยองขวัญมากๆโอ้ยตายตายตายฉันจะเล่นได้ไหมเนี่ยเกมบ้านี่ สวัสดีฮะก็พบกับผมอีกครั้งนะฮะหลังจากที่เราลองอัดอะไรที่มันไร้สาระอะไรดูมา หลายตอนแล้วเรามาลองอัดอะไรที่มัน สยองขวัญกันบ้างดีกว่า นะครับก็กับ Amnesia The Dark Descent เป็นเกมที่ ผมไม่อยากเล่นมากที่สุด แต่ก็อยากเล่นว่ะ คือมันน่ากลัวนั้นมาเริ่มกันเลย Start New Game เกมนี้เป็นเกมสยองขวัญ ของปี 2009 ด้วยนะฮะซึ่งขณะนี้เวลาที่ผมเล่นอยู่นะฮะก็เป็นเวลา 3:40 น.นะฮะ
Don't forget.
3:40 น.
Some things mustn't be forgotten. The shadow hunting me.
รอบตัวผม ตอนนี้
I must hurry.
ปิดไฟหมดนะฮะ เพื่อบรรยากาศที่
My name is Daniel. I live in London
สยองขวัญ
at Mayfair.
โอ้ย
What have I done?
ฉันจะเล่นได้ไหมเนี่ย
This is crazy. Don't forget. Don't forget. I must stop him. Focus.
Focus Focus
My name is...
ฉันชื่อ
I am Daniel.
แดเนียล ฉันชื่อแดเนียล และฉันก็จะมาทำอะไรเนี่ยเกมนี้มันก็คล้ายๆกับ RO นี้นะฮะแต่ว่าเป็น RO นี้เวอร์ชันภาพสวยนะฮะ คือเราจะมาติดอยู่ในปราสาทบ้านี้นะฮะแล้วก็ <laughs> จะมีปีศาจตัวหนึ่งไล่ตามเราตลอดโดยไม่รู้ตัวเลยนะครับ โอ้พระเจ้า <laughs> ดูนะฮะ โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ย โอ้ยมึนๆโอ้ยคือหนักไปหน่อยนะ Hangover ที่นี่อยู่ไหนกัน No Tinder Box เลย คืออะไรวะ โอ้โห ดูเสียงเกมฮะ ดูบรรยากาศ Follow the liquid trail to find source ตาม รอยน้ำอะไรสักอย่างไปเพื่อไปหาแหล่งของมัน โอเค โอ้ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ มึนมึนมึนไอ้เหี้ยมึน เฮ้ยอย่ามึนดิแท้ กรีด นี่คิดว่าก็ตกใจมากไหมเนี่ยฮะ ปิดเลยมึงอะ ปิดตู้ด้วย เพื่อความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สิน เกมนี้เป็นยังไงเนี่ย go back save and exit เป็น auto save เหรอ นี่อย่าเลย effect subtitle ไม่จำเป็นนะฮะ โอ้ย ไม่กล้าเข้าไปอ่ะ กลัวผีอ่ะ อะไรเนี่ยอีเหี้ยเสียงอะไรวะ กลัวผีอ่ะ อะไรเนี่ย Crystal Clear Health all is good Tinderbox to ignite light อ๋อ เชื้อเพลิงนี่เองนะฮะ อ๋อ พี่มานี่ Hold down R อ๋อ โอเคนะฮะ นี่น่ากลัวชิบหายเลยเฮีย อุ้ยเราหลุดคำหยาบอีกแล้ว คนว่าจะไม่ค่อยใช้คำหยาบนะฮะ ผมเป็นคนปากหมาอยู่แล้วโดยธรรมชาติของผมนะฮะ ก็ไม่รู้จะแก้ยังไงดี ตื่นเต้นว่ะ ตื่นเต้นโคตร RO นี้จ่อยไปเลยนะฮะ ซึ่งจากตอนนี้ผมสังเกตดูนะฮะใน YouTube นี่เอานี่ระบาดมากเลย ทั้งพี่ออยพี่นาคลุงพี ก็เล่นเอานี้กันหมดเลยฮะ ผมก็สงสัยผมมาเล่นเกมนี้ดีกว่า ผมส่วนตัวผมชอบเกมนี้มากกว่า เพราะมันสยองดีผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะฮะ เสียงอะไรอ่ะ อย่า ทำใจกล้าๆหน่อยสิวะ ไป
ไป
เฮียมันทางเดินแคบๆ Narrow corridor, are you kidding me? <laughs> เฮีย เป็นนี่อะไรมึง ลุกขึ้นมา มึงเป็นนี่อะไร ต้องลุกขึ้น อะไรวะเนี่ย เฮ้ย มันจะน่ากลัวเกินไปไหมวะ เฮ้ย มันจะมากเกินไปแล้วนะเว้ย ไม่ไหวกับมึงเลยนะ ห้องนี้ รู้สึกไม่ปลอดภัยจริงๆนะครับ รู้สึกไม่ปลอดภัยมาก โอ้โหดูทางที่ไหนทางให้มึงให้กูเดินไปดิ มึงอย่าบ้าเหรอ ไอ้คนทำเกมนี้โรคจิตนะฮะ โอ้นาชีโอ้พระเจ้ากว่าฉันจะผ่านไป โคตรพ่อโคตรแม่เลย โอ้ย ถ้า ผมไม่รู้ผมจะเคลียร์หรือเปล่านะฮะเกมนี้ผมเริ่มจะไม่ไหวกับมันแล้วนะฮะขนาดเริ่มเกมนะครับเนี่ย อะไรวะ ใครมาตั้งหนังสือเรียราดวะเนี่ย เฮ้ยเฮีย โอ้โหขอหยุดสักแป๊บฮะ ผมเหงื่อออกหมดเลยนะฮะเนี่ย พระเจ้า โอ้เลย insanity ปวดหัวนิดหน่อยกูก็ปวดหัวกับมึงด้วยนะเนี่ยปวดหัวนิดหน่อยนะฮะ พระเจ้าพระเจ้าช่วยฉันด้วย โอ้แม่เจ้า พระเจ้าพระเจ้าช่วย นี่แมงสาบ ฉันต้องเดินต่อไป โอ้ ขอหยุดไว้ห้องนี้ก่อนนะครับสำหรับ part 1ครับขอจบไปแค่นี้ครับ ผมไม่ไหวแล้วฮะผมจะมาต่อ part หน้าโอเคครับขอบคุณมากครับ